บทสาธยาย เรื่อง กาลัตตยะอนัตตสูตร อนัตตาคือบทสรุปสุดท้ายแห่งไตรลักษณ์ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุตมูลปัณณาสนกุลปิตวรรค เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายแห่งการสาธยายธรรมในนกุลปิตวรรคนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอาพระสูตรที่ 11 ซึ่งเป็นบทสรุปอันยิ่งใหญ่ของไตรลักษณ์มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นี่คือการเดินทางมาถึงยอดสุดของภูเขาแห่งปัญญา หลังจากที่เราได้ไต่เต้าขึ้นมาจากการพิจารณาอนิจจลักษณะ และทุกขลักษณะแล้ว บัดนี้พระผู้มีพระภาคจะทรงนำพาเราไปสู่การประจักษ์แจ้งในความจริงขั้นสูงสุด ที่เป็นผลสืบเนื่องโดยตรงจากความจริงสองข้อแรก นั่นคือ อนัตตลักษณะ หรือสภาวะแห่งความไม่ใช่ตัวตนที่บังคับบัญชาไม่ได้ ซึ่งแผ่คลุมไปทั่วทุกสรรพสิ่งในกาลทั้งสาม เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้ในฉบับแปลไทยคือ อตีตานาคตะปัจจุปันนสูตรที่3แต่เพื่อให้เห็นแก่นธรรมชัดเจน เราอาจเรียกว่า กาลัตตยะอนัตตสูตร คือพระสูตรที่ว่าด้วยความเป็นอนัตตาในกาลทั้งสาม หัวใจของพระสูตรนี้ยังคงอยู่ที่ประโยคคำถามเชิงตรรกะเดิมคือ โกปนะวาโท ปัจจุปนสะ แต่เปลี่ยนบริบทมาเป็นอนัตตา ซึ่งมีความหมายว่า แล้วจะกล่าวไปใหญ่ถึงสิ่งที่เป็นปัจจุบันเล่า พระสูตรนี้คือบทสรุปที่สมบูรณ์ของไตรลักษณ์ ซึ่งเชื่อมโยงกันเป็นเหตุเป็นผลว่า ยัตถนิจจัง ตังทุกขัง ยังทุกขัง ตัทนัตตา ก็คือ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา เรื่องราวในพระสูตรนี้คือการประกาศความว่างเปล่าจากตัวตน ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายด้วยตรรกะบทสุดท้ายที่สมบูรณ์ที่สุดว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย รูปที่เป็นอดีตและอนาคตนั้นเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน หรือไม่ใช่ของที่ใครจะบังคับบัญชาได้แบบใดเดินหนึ่งหรอก แล้วจะกล่าวไปยายถึงรูปที่เป็นปัจจุบันเล่า นี่คือการโค่นทลายที่มั่นสุดท้ายของอัตตาลงอย่างราบคาบ แม้ปุถุชนอาจจะยอมรับได้ว่า ตัวตนในอดีตนั้นไม่มีอยู่จริงแล้ว และตัวตนในอนาคตก็ยังไม่มี แต่เราก็มักจะยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นว่า ตัวเราในขณะนี้มีอยู่จริง เป็นแก่นสารที่เที่ยงแท้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงใช้ตรรกะนี้เพื่อชี้ให้เห็นว่า ในเมื่อสิ่งที่ดับไปแล้ว กับสิ่งที่ยังไม่เกิด มันยังหาตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ แล้วไฉนเลย สิ่งที่กำลังปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่ ซึ่งประกอบขึ้นจากเหตุปัจจัย และกำลังจะดับไป จะมีตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรได้อย่างไร จากนั้นพระองค์จึงทรงชี้ถึงทางปฏิบัติของอริยสาวก ผู้เห็นแจ้งในความจริงอันสูงสุดนี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเป็นผู้ไม่มีความอาลัยในรูปที่เป็นอดีต ย่อมไม่เพลิดเพลินในรูปที่เป็นอนาคต และย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด และเพื่อความดับซึ่งรูปที่เป็นปัจจุบัน และหลักการเดียวกันนี้ก็สามารถนำไปพิจารณาได้กับเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณได้เช่นกัน อรรถกถาของพระสูตรนี้ได้ให้ข้อสรุปที่สำคัญยิ่งว่า พระสูตรที่ 10 คือเรื่องทุกขัง และพระสูตรที่ 11 คือเรื่องอนัตตานี้ ทรงแสดงธรรมโดยทำให้แตกต่างกันด้วยบทว่า ทุกข์และอนัตตา ตามอัธยาศัยของบุคคลนั้นๆ นี่คือการยืนยันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเลือกแสดงธรรมในแง่มุมที่แตกต่างกันไป เพื่อให้เหมาะสมกับจริตและระดับปัญญาของภิกษุแต่ละกลุ่ม สำหรับผู้ที่ยังแสวงหาความสุขในสังขาร ทรงแสดงทุกขลักษณะ สำหรับผู้ที่ยึดมั่นในตัวตน ทรงแสดงอนัตตลักษณะ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. อนัตตาคือบทสรุปสุดท้ายของความจริง การเห็นอนัตตาคือการเข้าถึงปัญญาขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นการทำลายความเห็นผิดอันเป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งปวง เมื่อปัญญาเห็นแจ้งว่าไม่มีตัวเราที่เป็นเจ้าของขันธ์ห้าอย่างแท้จริงแล้ว ก็จะไม่มีผู้ที่จะต้องทุกข์ ไม่มีผู้ที่จะต้องโกรธ ไม่มีผู้ที่จะต้องโลภอีกต่อไป ความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงก็จะถูกถอดถอนออกไปโดยสิ้นเชิง 2. ไตรลักษณ์เครื่องมือสลายอัตตา ไตรลักษณ์สามบทนี้คือเครื่องมือวิปัสสนาที่สมบูรณ์ที่สุดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทานให้ไว้ คืออนิจจัง ใช้พิจารณาเพื่อทำลายความยึดติดในความเที่ยง นิจจสัญญา ทุกขัง ใช้พิจารณาเพื่อทำลายความยึดติดในความสุข สุขสัญญา อนัตตา ใช้พิจารณาเพื่อทำลายความยึดติดในความเป็นตัวตน หรืออัตตสัญญา การเจริญวิปัสสนาคือการหมั่นนำแว่นสามสี แห่งไตรลักษณ์นี้มาส่องดูขันธ์ห้าในทุกๆขณะ จนจิตยอมรับความจริงและคลายความยึดมั่นลงในที่สุด 3. นิพพิทา วิราคะ นิโรธะ คือเส้นทางสู่อิสรภาพ ผลลัพธ์ของการเห็นไตรลักษณ์อย่างแจ่มแจ้ง คือการเดินทางไปของจิตตามลำดับขั้นของอริยมรรคดังนี้ นิพพิทา เกิดความเบื่อหน่ายในสังขารที่เต็มไปด้วยความไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน วิราคะนำไปสู่การคลายความกำหนัดยินดีในสังขารเหล่านั้น และนิโรธะนำไปสู่ความดับสนิทแห่งทุกข์ คือการประจักษ์แจ้งพระนิพพาน นี่คือเส้นทางแห่งปัญญาที่อริยสาวกทุกท่านต้องดำเนินไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร